นี่ ฟังเสียงก่อน นิ่มเลย หนึ่งแปดห้าครับ เมสซี่ เฟอร์กูสัน เอช พี Special ไม่ใช่รุ่นสะดือจุ่นนะครับ เป็นรุ่น ธรรมดานี่อันนี้ตัวถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะเป็นสะดือจุ่นตัวถ่ายน้ำมันเครื่องจะอยู่ข้างล่างนะถ้าสะดือจุ่นละน้ำมันเครื่องจะอยู่ข้างล่างขึ้นให้ดูเหล็กให้ดูหน่อย ขึ้นขึ้นให้ดูเหล็กค้างไว้หน่อย ที่ดันดินมีไหม ดันตรงไหนได้บ้าง
ไม่มีอ่ะมีก็ต้นไม้
โอเค เอ้ยมันไม่ล้มนะต้นต้นไม่ล้มนะ ล้มไม่ล้ม นี่ นี่เกียร์อะไรเกียร์หนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับพบกันอีกแล้วครับกับพรรธน์พล คนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับคลิปนี้ผมลุยมาที่อำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยครับผมจะพาทุกคนมาดูรถไถเมสซี่รถไถบ้านๆเลยแหละนะครับเป็นรถไถบ้านๆไม่ได้เป็นรถไถร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่ารถไถบ้านๆคันนี้มีสภาพเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเลยแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปดูไปดูกันลุยกันลุยป่าครับทุกคนนี่ลุยมาถึงป่ามะม่วงแล้วมะม่วงสุกเลยตกเต็มต้นเลยข้างล่างแล้ว เมื่อวานนี้เข้ามาทีหนึ่งแล้ว นี่ลุยมาเข้าป่ามะม่วงนี่รถบ้านๆเลยครับพามาดูเมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ เมสซี่เฟอร์กูสัน จอดอยู่โน่น บ้าน เดี๋ยวพาไปดูกันละนี่เป็น บ้านบ้านของแท้ ชาวอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างดีกว่า ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลย เมสซี่เฟอร์กูสัน สี่เกียร์นะครับ สามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังฮะรุ่นนี้ แห้งๆเลย เครื่องเกียร์แห้งๆ มันก็เยิ้มนิดเดียวนิดหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยบางคันนี่เต็มแล้ว เมื่อวานออกมาแล้วสวัสดีครับ เมื่อวานนี้ผมลืมให้สตาร์ทดูสักหน่อยพอตอนนั้นให้ลูกสาว สตาร์ทผมยังไม่ได้เห็นกระตาเอาเราลองสตาร์ท ให้ดูให้ผมให้ผมดูหน่อย นี่เมสซี่เฟอร์กูสันเลยขึ้นมาจากนา วันนี้เขาทำอะไรเขาเอาหวานเอาบ่
โยนโยน
โยนเอา โอ้โหเดี๋ยวนี้สบายเอาโยน
ไอ้ฝาข้างมันอยู่นี่นะไม่ได้ใส่
อ๋อฝาข้างฝาข้างเลยนะไม่เป็นไร
เอาให้ไว้ด้วย
อ๋อขอไม่ไม่หายไม่เป็นไร นึกว่าเอาช่างกิโลขายไปแล้ว
ไม่ได้ขาย
<laughs> ไม่ได้กี่บาทเลยช่างกิโลขายสองอันนี้ไม่ถึงกิโลเลย อ่า นี่ ฟังเสียงก่อน นิ่มเลย หม้อน้ำดันไหมหม้อน้ำดันไหม ปกตินะ เออเนี่ยเดี๋ยวผ่านหน้านิ่มกิ๊บ ผมอยากดูอยากดูหม้อน้ำหน่อยไอ้เปิดหม้อน้ำดูหน่อย
นี่นี่ด้านนี้ด้านนี้
ฮะด้านนู้นเหรอ แหมไปด้านนี้ก็เล่น อันนี้ ผมผมเป็นอ่าไอ้ ท่อไอเสียขวามือนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเติมน้ำก่อน
อ๋อเดี๋ยวเติมน้ำก่อน รถจอดไว้ เนี่ยฮะทุกคน แห้งๆเลยนะ แห้งๆเลย อันนี้รั่วอันนี้รั่วนิดนึงก็คือรั่วก็คือรั่วประเก็นนะครับประเก็นมันรั่วครับเปลี่ยนเปลี่ยนประเก็นใหม่เอาประเก็นธรรมดาแล้วก็เอา กาว กาวอัดแล้วก็หายหายรั่วแล้วตรงนี้นะ หนึ่งแปดห้าครับ เมสซี่ เฟอร์กูสัน เอช พี Special ไอตัวนี้ไม่ใช่เป็นไม่ใช่รุ่นสะดือจุ่นนะครับ เป็นรุ่น ธรรมดานี่อันนี้ตัวถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ถ้าเป็นสะดือจุ่นตัวถ่ายน้ำมันเครื่องจะอยู่ข้างล่างนะถ้าสะดือจุ่นละน้ำมันเครื่องจะอยู่ข้างล่างใต้ท้องนะครับ อันนี้เป็น อืม นี่เอ่อ อันนี้ตัวอะไรนะ อันนี้น่าจะเป็น ไฮดรอลิกหลัง ไอ้ตัวนี้ไฮดรตัวไหนไฮดรอลิกหลังตัวนู้นเหรอผมอยากดูไฮดรอลิกหลังว่าไฮดรอลิกมัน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 อยู่ไหม เดี๋ยวจะให้ให้เขาขึ้นไฮดรอลิกให้ดูว่าไฮดรอลิกมันมันอยู่ดีไหม เต็มไหม ขึ้นไฮดรอลิกให้ดูหน่อย ขึ้นขึ้นไฮดรอลิกค้างไว้หน่อย ปะโอเค เออนึกว่ารถรถไหลรถไหลก็จะเอาเท้าไปลอง ยกสุดได้แค่นี้ใช่ไหม ยกสุดแล้ว เดี๋ยวผมเดินไปดูก่อน มันยกสุดแล้วนะ คนอ่าบางคนถามว่าทำไมมันยกสุดได้แค่นั้น มันอยู่ที่ สุดไม่สุดมันอยู่ที่เรา เราปรับตัวนี้นะครับเนี่ยถ้าเราจะให้มันอยู่นานๆเราก็มันก็ปรับตัวนี้อ่าเราปรับตัวนี้ให้มันกระหางมันก็จะสูง สูงขึ้นนะครับ เนี่ย ดูดูไฮดรอลิกนะ มีรั่วมีมีตกไหม เดี๋ยวผมจะเอาเท้าไปวางไว้นี่เลยดีไหมถ้ามันคือรับรองไง เอารองเท้าไปเอารองเท้าไปไปลองไว้ถ้าเกิดว่ามันตกก็จับตกใส่เท้าผมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ป่าไปพูดเลยนะ เครื่องนิ่มไหมเนี่ย เครื่องนิ่มเลยเครื่องกิ๊กนะ เอาเครื่องเอาเครื่องกิ๊กเลย ผมอะไร power นะตัวเนี้ยใช่ไหมผมอะไร power ป่ะ ไม่เวอร์เหรอ
ธรรมดาธรรมดา
เอาธรรมดาเหรอ เอาผมนึกว่าผมอะไร power นึกว่าตัวนี้มันไอ้ พวงมาลัย พวงมาลัยธรรมดา เต็มป่ะ เต็มแล้วนะเต็มแล้วนะ ลองดูหน่อย อุ๊บอ่ะดูน้ำเลย อ๋อ น้ำวนดีปกติครับคือถ้าเบาถ้าเวลาเบามันก็กระชอกธรรมดานะอ่ะปิด
นะ
ธรรมดาแต่น้ำน้ำมันไม่ดันถ้าเกิดว่าอ่าหม้อน้ำไม่ดีมันจะดันพุ่งพุ่งพุ่งเลยนะ อันนี้คือปกติ อ้าวเป็นยังไงนะ แล้วว่ามันให้ล็อกปุ๊บเออนี่ปะอ้าว ปิดก่อน ไหนอันนี้ปะ เอาไอไอไอเขาว่าแมสซี่ในเวลาเราดับเครื่องนี้ อ่าผ่านมันมันจะลงเองเหรอ
ลงลง
อ๋อมันมันไม่เหมือนไอ้รถรถไถพวกฟอร์ดพวกอะไรเนาะ
ไม่มันมันอยู่ที่ อยู่ที่สภาพ
เหรอ
อ่า
ถ้าสภาพใหม่มันมัน่มันลงไหม่
แต แต รอยละ รอยละสิบนี่ที่หาที่ไม่ลงนะ
ไม่มีอะ
ไม่มีอ่ะ
ส่วนมากจะลงนะเมสซี่มีเฉพาะยี่ห้อเมสซี่เม็ดเดียว
อ่า ลง อ่า
เมื่อกี้ผมคือผมอยากจะลองดูว่าเอ่อ ถ้าเราดับเครื่องแล้วถ้าถ้าเราดับเครื่องแล้วมันจะลงไหมมันลงอยู่แล้วใช่ไหมเมสซี่ยังไงก็ลงนะแต่ว่าเมื่อกี้ทดลองดูแล้วว่ามันมันมัน
ลงลง แต่ลงช้า
มันอ่าเขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้มันไม่ตกแล้วเมื่อกี้คล้ายๆกับว่าอ่า มันต่ำ
เออไม่ได้คันไม่
มันมันอยู่ที่ตั้งเราตั้งแล้วใช่ไหม
ไม่ได้คันแขนกลาง
อ่ามันอยู่อย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราจะให้อ่าสูงก้นสูงแล้วก็อ่าดึงแขนกลางให้มันลึกๆนะ
อ่า ต้องคัน อ่าอ่า ถ้าทำงานนี่วันทั้งวัน ไม่มีตก
อ๋อเนี่ยฮะอันนี้ก็เดิมๆเลยนะครับเนี่ย นี่เผาข้างนะครับก็มี น้ำมันรั่วนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ไม่ไม่มากนะก็มันนานแล้วนะไม่ได้ซ่อมอะ ไม่ได้ซ่อมนานมันก็ธรรมดา เอาลองลองทดลองวิ่งหน่อยทดลองเดินหน้าถอยหลังให้ผมดูหน่อย เมสซี่เมสซี่ เครื่องนิ่มดีอะ ผมว่า ไอ้คันนี้เครื่องมันจะนิ่มกว่าไอ้คันที่ไปส่งมุกดาหารเลยซ้ำไปนะ นะที่ว่ามันมันสูงมันหางมันย้อยเพราะว่าไม่ได้ขันตัวกลางนะครับ เอ๊ะครับมันมีคนอยากดูมันมีที่ดันไหม ที่ดันดินมีไหม ดันตรงไหนได้บ้าง
ไม่มีอะมีก็ต้นไม้
ดันต้นไม้เหรอ ต้นไหนต้นไม้ เขาอยาก
ไม้นู่นแหละ
ต้นตรงนี้นะ ลองลองลองดันสักหน่อยลองดันสักหน่อยเขาอยากดูกำลังเครื่องไอ้ตรงไหนต้นที่ซิงวางนี่ป่ะ
ฮะ
ต้นต้นซิงพาดนี่ป่ะ ไปดันต้นไม้ฮะ อ๋อไปดันต้นนู้นดันต้นนู้น รถผมขวางหรือเปล่า ไม่ขวางไม่น่าจะขวางละ เอาใครอยากดูบางคนคอมเมนต์ว่าอยากจะจะดันดินมันดันได้อยู่แล้วครับรถไถดีอะ เดี๋ยวจะให้ดันต้นไอ้ต้นนี้เลย นี่อ่ะ จะดูดันนะฮะ มาเลยมาเลย ไหนดันต้นไหนนึกว่าดันต้นดู อ๋อจะดันต้นดูให้ดูนะ ดันไปดันดัน โอเค เอ้ยมันไม่ล้มนะต้นต้นไม่ล้มนะ ล้มใส่ที่ล้มใส่ที่เขานะ ไม่ล้มนะ
ไม่แหลงถึงขนาดนั้นหรอก
อ๋อ <laughs> เออนึกว่าแรงนึกว่าเอาจนล้มเลยถ้าแรงนี่ไปเลยไปเร็วดันเลย นี่ นี่เกียร์อะไรเกียร์หนึ่ง
หนึ่ง
เออเกียร์เกียร์สามดันได้ไหม เกียร์สามดันได้ไหมไม่ได้อะ เกียร์สามเกียร์สามดันได้ได้ไหมไม่ได้อะ
มันก็ดันได้ทุกเกียร์แหละแต่มันจะไม่ไหว
เออ อาจจะไม่ไหวเกียร์สามไว้เอาไว้วิ่ง อ่าจริงก็คือดันส่วนมากใช้เกียร์หนึ่งนะครับ มันมี low high ไหมตัวนี้มีเนาะ
มีมี
อ๋อหนึ่ง low หนึ่ง high หนึ่ง low สอง low สอง high อ่า มันต้องมีรถ low high อยู่แล้วรถไถผมไม่น่าถามเขาเลย <laughs> ปล่อยไก่ซะงั้น นี่ฮะ นี่ นี่ฮะ
ไดโล
แต่ low พี ที โอ พี ที โอ ติดไหม ดูขอดู พี ที โอ
โอเอาปั่นไปมิด
อ๋อ พี ที โอ เอาไปปั่นใบมีดซะเนาะใช่ใช่ใช่
ใช้ได้ใช้ได้
แต่ใช้ได้ถ้ามันใช้ไม่ได้คงใบมีดคงไม่ขึ้นล่ะ
ใช่ใช่
อ๋อโอเคคือถ้ารถเมสซี่นะครับถ้าอ่าปกติมาจากต่างประเทศอ่ะมันไม่มีใบด้านหน้านะเขาก็เลยมาถึงไทยพี่ไทยก็เลยดัดแปลงเอาไอ้ตัว พี ที โอ อ่ะมาปั่น มาปั่นอ่าปั๊มน้ำมันไอ้มาปั่นน้ำมันเขาเรียกกระบอกไฮดรอลิกนะไม่ไม่ใช่กระบอกไฮดรอลิกผมพูดผิด เอา พี ที โอ อ่ะมาปั่นเขาเรียกอ่าปั๊มไฮดรอลิกอ่ามาเนี่ย อันนี้ไม่รั่วนะไม่รั่ว แกน นิ่มเลยอ่ะโอ้โห ไอ้ตรงนี้ผมบอกหลายครั้งแล้วถ้าจะเอาให้สูงปรับได้ตรงนั้นนะฮะ เครื่องนิ่มๆเลย อืม เนี่ย อ่ะโอเคทุกคน ถ้าใครชมคลิปนี้อยู่ฮะก็ สอบถามรายละเอียดได้หรือคันนี้ขายไปก็คันอื่นยังมีมานะครับมีมาเรื่อยๆโทรมาสั่งจองกันได้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าหมายเลขโทรศัพท์วางอยู่ด้านล่างคลิปนะครับทุกคนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ